สวัสดีครับ พาพี่น้องมาเบิ่งต้นบักเดื่อฝรั่งอยู่สวนของเรานะครับ อยู่สวนของเรานี่ก็มีอยู่สองพันธุ์นะครับ หลักๆตอนนี้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นบักเดื่อฝรั่งพันธุ์แบล็คแจ็คนะครับ แบล็คแจ็คนี่ก็เขาก็นิยมเอามาปลูกเฮ็ดผลขายคือกันนะครับ ก็สิมีแนวอื่นปลูกนี่แซมแซมนะครับ มีบักมี่ มีอะโวคาโดนะครับ อันนี้ก็สิเป็นละมุดสาลี่นะครับ ยังบ่เคยเป็นหน่วยเลยนะครับนี่ แต่ว่าก็ปลูกได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ ส่วนอะโวคาโดนี่หลายปีแล้วนะครับ สี่ห้าปี เราปลูกด้วยการเพาะเมล็ดนะครับ ก็บ่รู้ดอกว่าปีใดเขาสิออกดอก ก็ปลูกเอา เอาร่มเอาเงาไปซั้นล่ะครับ นี่เดื่อฝรั่งพันธุ์แบล็คแจ็คนะครับ ก็สิเป็นหน่วยประปรายนะครับ เพราะว่าต้นเขายังบ่ทันใหญ่นะครับ สายพันธุ์นี้ก็เป็นเดื่อฝรั่งพันธุ์อิรักกี้นะครับ ต้นนี้ก็พันธุ์นี้นี่เขาหากินเก่งนะครับ หากินเก่งค่อนข้างแข็งแรง เลี้ยงก็ง่ายนะครับ บ่ต้องดูแลอิหยังมากมายนะครับ ตอนนี้ผมก็ขว้านกิ่งไว้นะครับ ว่าสิตอนกิ่งขยายพันธุ์นะครับ ปลูกไว้พอได้กินอยู่นะครับนี่ สุกมี มีหน่วยสุกก็มีนะครับ ก็สิตอนไว้พอได้ปลูกไปเรื่อยเรื่อยนะครับ ปลูกขยายไป ใบก็ใหญ่นะครับ เดื่อฝรั่งนี่ อันนี้ก็พันธุ์แบล็คแจ็คนะครับ ของผมพันธุ์แบล็คแจ็คนี่สิมีอยู่ประมาณสามสี่ต้นนะครับ ที่เหลือก็สิเป็นอีลักกี้นะครับ นี่ต้นนี้หน่วยค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ รสชาติของแบล็คแจ็คนี่ก็สิหวานอมเปรี้ยวหน่อยหน่อยนะครับ ผมว่ากินแล้วรสชาติดีเลยครับ ที่ผมต้องตอนกิ่งส่วนหนึ่งก็คือเสียดายนะครับ ถ้าเราบ่ตอนเนี่ย ตัดถิ้มนี่ก็เสียดายกิ่งเขาซื่อซื่อมีแต่กิ่งงามงามนะครับ ก็เลยลองตอนดีกว่า ดีกว่าเราตัดถิ้ม ตัดถิ้มมันก็บ่เกิดประโยชน์นะครับ
ขี้โกมาอะไรขี้โก
มีแต่ยอดงามงามนะครับ
เรียนผ่านจีนเนาะใครสิบ่ตกใจ สิบ่งง
อยู่สวนก็ ก็ปลูกไปเรื่อยนะครับ มีหยังก็ปลูกผสมไปเรื่อย นี่ก็แก้วมังกรนะครับ มีอยู่กอเดียวนะครับ พ่อเฒ่าเลาก็ปลูกเอาตัดเอายอดมันมาเหน็บไว้ นี่ครับบักเงาะ ปลูกไว้ตายเรียบร้อยนะครับ เกษตรก็บ่ได้สวยงามปานใดนะครับ ก็มีตาย อันใดตายก็ปล่อยไป อันใดยังก็ดูแลไปนะครับ แก้วมังกรก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วนะครับ เป็นหน่วยแล้วสองหน่วย ลำต้นก็เป็นเหลืองเหลือง สงสัยน่าสิบ่พอปุ๋ยแล้วผมว่า ก็สิได้หาปุ๋ยมาใส่ให้เขานะครับ นี่ข้างข้างกันนี่ก็สิมีต้นหม่อนนะครับ หม่อนต้นนี้เป็นพันธุ์ดำออสตุรกีนะครับ พันธุ์ดำออสตุรกีนี่ หน่วยเขาก็สิค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่าอยู่สวนผมนี่มีทั้งพันธุ์เชียงใหม่หกศูนย์ แล้วก็พันธุ์ดำออสตุรกีนะครับ ถ้าความดกนี่สู้เชียงใหม่หกศูนย์บ่ได้นะครับ แต่ว่าความใหญ่นี่สู้ดำออสตุรกีบ่ได้ครับ ก็สิมีกล้วยแหน่นะครับ กล้วยนี่ต้องมีนะครับกล้วย ต้นสูงใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นกล้วยพันธุ์ปากช่องห้าศูนย์นะครับ บักกล้วยบักหุ่งนะครับ ปลูกไว้บ่เสียหลายนะครับ พอได้กิน บ่กินเราก็แบ่งกับหยังไปนะครับ อันนี้ก็สิพามาเบิ่งบักต้องนะครับ หรือ กระท้อนนะครับ ปีนี้เป็นดอกหลายแรงครับ แต่ว่ามันหล่นเบิดนะครับ เหลืออยู่ประมาณห้าหกหน่วย อันนี้เหลือตานะครับ ขุดตาบ่ได้ห่อ เหลืออยู่ประมาณห้าหกหน่วยนะครับ ก็รอเบิ่งว่าสิได้กินจักหน่วยนะ อืม แม่เฒ่าเลาก็ปลูกผักอีตู่แหน่ พืชผักสวนครัวนะครับ มันก็ต้องมีครับ บักพริก ผักอีตู่ อืม เราบ่ได้ซื้อครับพวกนี้ บ่ต้องไปตลาดนะครับ ส่ำนี้ก็ได้กินญ้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลเขียวนะครับ แอปเปิลเขียวนี่ปลูกมาได้สองปีกว่าแล้วมั้งนี่ครับ ปลูกเป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ ซื้อ ซื้อหน่วยมันมาจากโลตัสนะครับ ก็หว่านในมันถิ้มไป มันเกิดก็เลยลองปลูกลองเบิ่ง มันติดนะครับ บัดนี้มันออกดอก แต่ว่าก็ยังบ่ทันติดหน่วยดอกครับ มันก็สิอาจสิเกี่ยวกับด้วยสภาพอากาศนะครับ ก็บ่แม่นว่าแนวสิติดง่ายง่าย เพราะว่ามันบ่แม่นต้นไม้บ้านเรา เป็นต้นไม้ต่างถิ่นก็ว่าได้นะครับ อันนี้เป็นต้นบักไข่นะครับ บ้านผมเอิ้นต้นบักไข่ ภาษากลางเขาเอิ้นว่าเซียนท้อนะครับ ต้นนี้เป็นต้นกิ่งตอนนะครับ แล้วก็ผักขานะครับ ก็มีอยู่กอเดียวนะครับผักขา พอได้ใส่แกงหน่อไม้ หยุดยาวรอบนี้นะครับ ก็มาอัปเดตสวนให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ